อย่างสุดท้ายนะ อย่างสุดท้าย หลายคนไม่เติบโตหรือเติบโตช้าเพราะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรที่แท้จริง ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรที่แท้จริง การเติบโตของคริสเตียน และการเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร นั้นไปควบคู่กันแยกออกจากกันไม่ได้ คนที่เติบโตในคริสเตียน ในชีวิตคริสเตียน ส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนที่ เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร มีไปคริสตจักรรับใช้ในคริสตจักร แต่ว่าคนที่ไม่เติบโตเลยเนี่ยในชีวิตทางคริสเตียนพี่น้องไปดูได้ส่วนใหญ่คือคนที่ไม่ไปโบสถ์คนที่ไม่มีส่วนร่วมกับคริสตจักรคนที่มีปัญหากับคริสตจักร คือคือจะจะมีคนลักษณะนี้แล้วเวลาเราพระคัมภีร์เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ย มันไม่มีคริสเตียนแบบฉายเดี่ยวนะ เวลาท่านเปาโลเขียนจดหมายต่างๆก็เขียนถึงคริสเตียนเขียนถึงคริสตจักรด้วยเหตุนี้การเติบโตของคริสเตียนเนี่ยเกิดขึ้นในบริบทของอะไรฮะ ของคริสตจักร ด้วยเหตุนี้การมาโบสถ์การเป็นสมาชิกการเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรเนี่ยไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่นี่หรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าพี่น้องไม่ไม่เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรเนี่ยพี่น้องก็จะพลาดหลายอย่างพลาดคำสอน พลาดการสามัคคีธรรม พลาดการที่จะมีคนมาสอดส่องดูแลตักเตือนพี่น้อง หลายคนที่อยู่ในคริสตจักรนี้ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่น้องหลายเรื่องที่ คนปกติไม่มีใครมาคุยกับพี่น้องแต่แต่เราคุยเพราะว่าเรารักพี่น้องอันนี้คือเกิดขึ้นได้เฉพาะในบริบทของคริสตจักรนะฮะที่จะช่วยให้พี่น้องเติบโตขึ้น ด้วยเหตุนี้นะฮะไม่ว่าเราจะมี จะเป็น มาคริสตจักรที่นี่หรือว่ามีพี่น้องที่ไม่เติบโตก็หนุนใจให้เขาไปร่วมนมัสการเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร ด้วยเหตุนี้คนที่ ผู้เขียนฮีบรูบทที่สิบ ยี่สิบห้าจึงบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัยแต่จงหนุนใจกันให้มากขึ้นเพราะท่านก็รู้ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วคนที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรจึงไม่สามารถเติบโตได้เท่าที่ควรเพราะพระเจ้า วางแบบแผนไว้ให้คริสเตียนทุกคนเติบโตผ่านนะ ผ่านทางคริสตจักรไม่ใช่ผ่านทาง YouTube ไม่ใช่ผ่านทางโรงเรียนหรือว่ามหาลัยแต่ ผ่านทางคริสตจักร จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะมาโบสถ์มานมัสการใช้เวลากับพี่น้องคริสเตียนด้วยกันผมจึงทึ่งที่เวลามีคนถามว่าเป็นคริสเตียนแต่ไม่ไปโบสถ์ได้ไหม เพราะมันเป็นคำถามที่ไม่ควรจะถามเพราะว่าการเป็นคริสเตียนกับการไปโบสถ์มันไปด้วยกัน คำถามที่ถูกต้องก็คือเราจะเป็นคริสเตียนได้อย่างไรถ้าเราไม่ไปโบสถ์นะฮะ ผมรู้ว่าเยอะมากแต่นี่คือสิบสี่อย่างที่อุปสรรคที่ทำให้เราไม่เติบโตลองตรวจสอบนะผมเชื่อว่ามีอย่างสองอย่างที่ ที่ตรงกับชีวิตของเราในห้องนี้แล้วกลับไปไปตรวจสอบขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือให้เราเติบโตขึ้นอาจารย์ของผมคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมปิดท้ายด้วยนี้แล้วกัน เขาพูดครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยลืมเลย ผมไม่เคยคิดด้วย อาจารย์คนนี้ของผมก็บอกว่า Christian นะสามารถที่จะรู้จักพระเจ้าเติบโตและใกล้ชิดกับพระเจ้า เท่าที่ใจเราปรารถนาได้ลองคิดดูนะ Christian เราสามารถรู้จักพระเจ้าเติบโตและใกล้ชิดกับพระเจ้าเท่าที่ใจเราปรารถนาได้ มีมีบางคนถามว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเท่าที่เราควรจะเป็น คำตอบคือพี่น้องทำได้นะพี่น้องสามารถอ่านพระคำได้ เท่าที่ใจพี่น้องปรารถนาสามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ เท่าที่ใจพี่น้องปรารถนาสามารถอธิษฐานสามารถไปโบสถ์สามารถเติบโตได้ เท่าที่ใจของพี่น้องปรารถนา ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพี่น้องแต่ปัญหาคืออะไรอุปสรรคหลายอย่าง และอุปสรรคที่สำคัญก็คืออะไรตัวเราฮะตัวเราขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือให้เราเติบโตให้เราขัดเกลาให้พระเจ้ากำจัดนะฮะสิบสี่อย่างนี้ให้หมดไปเพื่อที่เรานั้นจะได้เติบใหญ่ เป็นเกลือเป็นแสงสว่างของโลกนี้ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาหรือไม่ก็จนกระทั่งเราจะจากโลกนี้ไป อธิษฐานด้วยกันครับ